สวัสดีครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้สอนการทำข้อสอบนะครับ แบบทดสอบออนไลน์นะครับ จาก Google Form นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มาดูว่าหลังจากที่นะครับได้ส่งลิงก์นะครับไปยังแหล่งต่างๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจใน Facebook เอ่ยหรือว่าในกลุ่ม ไลน์ เอ่ยนะครับอ่านะครับคราวที่แล้วผมก็เอาลิงก์นะครับ ลงไปในกลุ่ม ไลน์ ผู้ปกครองนะครับ เพื่อให้ผู้เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ ได้ชวนเด็กๆทำที่บ้านนะครับนะครับ ตรงลิงก์นี้นะครับเมื่อทำเสร็จปุ๊บนะครับ เราสามารถเช็คนะครับการตอบกลับได้นะครับโดยที่เราไปดูที่ปุ่มด้านข้างๆคำถามนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอบการตอบกลับนะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่านะครับ เด็กทำถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะครับ ระบบจะวิเคราะห์ให้นะครับ มาดูตรงการตอบกลับนะครับอตอนนี้มีตอบกลับมา สิบเอ็ด คนนะครับแม้การตอบกลับนะครับ มีข้อมูลสรุปด้วยนะครับ มีข้อมูลเชิงลึกนะครับ ข้อมูลเชิงลึกค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ก็มีให้ด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับค่ามาตรฐานนะครับ ช่วงคะแนนนะครับคำถามที่ตอบพลาดบ่อยก็มีนะครับจะวิเคราะห์ให้หมดเลยนะครับอ่ะนี่คือข้อมูลที่เราสามารถดูเป็นกราฟได้นะครับอ่านะครับ โดยเราสามารถดูนะครับการวิเคราะห์นะครับเป็นชีตได้ด้วยนะครับอ่าลองดูตรงนี้นะครับ ดูคำตอบในชีตนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ ดูคำตอบในชีตปุ๊บนะครับอ่าเราก็จะพบหน้าตาแบบนี้นะครับ กรณีถ้าเราต้องการที่จะเซฟลงใน Google Drive นะครับ เราก็ไปเลือกที่ตรงปุ่มนะครับ ปลายทางของการตอบกลับนะครับ กดลงไปนะครับ กดปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดที่ปุ่มนะครับ สร้าง Spreadsheet ใหม่นะครับ เพื่อให้เซฟลงใน Google Drive นะครับเรากดสร้างนะครับโอเค หลังจากนี้ก็จะบรรจุอยู่ใน Google Drive แล้วเราสามารถกดเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับในปุ่มเขียวที่นะครับ กดลงไปอ่ะแล้วก็จะพบอยู่ใน Google Drive เซฟอยู่ใน Google Drive แล้วนะครับ ก็จะวิเคราะห์เรื่องของเวลานะครับทำเวลาอะไรคะแนนเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละข้อตอบอะไรนะครับที่การวิเคราะห์นะครับ